สวัสดีจ้ะตื่นแล้วแล้วเดี๋ยวจะ ออกไปทำรถหน่อยเมื่อวานที่มันมีเรื่องอ้ายแสงจ้าๆไปเหลือเกิน มุมไหนดิ มุมไหนดิ <laughs> มุมไหนดิ เอ้ยอ่ะอันนี้ เมื่อวานที่จะออกไปทำรถก็คือ ไอตัว อะไรวะพัดลมรถมันไม่ติดเพราะว่ารีเลย์น่าจะเสีย โอ้ยกูพยายาม control แสงอยู่ อยู่ตรงนี้ นั่นแหละรีเลย์รถน่าจะเสียก็เลย เฮียอะไรเดี๋ยวกูพูดอะไรตั้งหลายรอบเนี่ยนั่นแหละ ออกไปทำรีเลย์รถเจอกันไอ้เหี้ยหิวข้าวไม่ได้กินข้าวด้วย เปลี่ยนเสร็จแล้วเรียบร้อยรีเลย์ เฮียรีเลย์ตัวละ100 กว่าบาทแม่งโดนไป500เฮียโคตรเซ็งเลยเฮียเค ไม่เป็นไรก็ จ่ายได้แหละบำรุงรถนิดหน่อยนานๆเท <coughs> ยังดีที่หม้อน้ำไม่เป็นไรไม่งั้นนะซวยระยะยาวหนักมากแน่ๆ อันนี้ซื้อของเซเว่นกิน เดี๋ยวกลับห้อง นะจ๊ะ เยี่ยม ไป กลับห้องไปทำงานดีกว่า มา แกะกล่องของ เพลินแฟนจอมสั่ง มันบอกว่า แกะได้เลยนะปาล์มอันนี้คือคีย์บอร์ดของเพลินซึ่งรุ่นเดียวกับกู ก็ไม่รู้ว่าทำไมเพลินซื้อตามกัน เห็นเพลินบอกว่าแบบ เหมือน ที่นั่งในออฟฟิศมันไม่โอเคอ่ะก็เลยต้องซื้อคีย์บอร์ดกับไอ้ที่รอง เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะลืม ไอ้ที่รองแบบ โน้ตบุ๊กให้มันสูงขึ้นอ่ะเหมือนเขาปวดคอ แบบปวดไหล่ ซึ่งกูไม่เคยเป็นเลยเป็นแต่ปวดตูดปวดแขน แบบเวลาที่สุด นี่ ไอ้ ใช้ไล่ใช้ไล่ไอ้กล่องมันดูสวยนะดูดิ เห็นปะ กล่องดูดี อันนี้ก็ใส่โฟมมาค่อนข้างเยี่ยมเลย ไม่ใช่โฟมดิเขาเรียกว่าอะไรนะ บับเบิ้ล โอเค เฮ้ยมันหนักอยู่นะมันหนักอยู่นะที่เป็นคีย์บอร์ดที่หนักอยู่นะ RK61 ครับ ของเพื่อน น่าจะเป็น original วะ เป็นไม่ใช่ original มันเรียกว่าอะไรวะ สีขาวล้วนอะไม่ได้แบบเปลี่ยน keycap อะไรอะ ใช่ด้วยนี่ ก็ในกล่องที่มีให้ก็จะเป็น อันนี้ User Manual ซึ่งเคยอ่านไหม ก็เคยอ่านบ้าง นี่ เฮ้ยมันน้ำหนักมันพอได้นะ นี่ แล้วไซส์มันก็ไซส์มันเล็กเลยอะไซส์มันเล็กแบบ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ไม่มีไอ้ที่วางที่แบบ ที่มันทำให้มันสูงขึ้นมานิดนึงนะ แบบเนี้ยแบบที่ขึ้นมานิดนึง ข้างหลังแต่ว่าอันนี้มันน่าจะเป็นเท่าไหร่วะ เทียบกับ Keychron ดู สูงว่า Keychron สูงกว่า หมายถึงว่าความแอ่นของด้านข้างส่วนเสียงก็ เสียงอันนี้มันมีแบบความแบบ ย่าน mid ถึง high เยอะกว่า อุ้ยแต่เสียงเนี่ย อุ้ยอันนี้เสียงดีเลยนะไอ้พวก ไอ้อันใหญ่ที่มี stab อะ แต่พวกนี้ ยังน้อยไปหน่อยแล้วก็ดูในกล่องอีกว่าให้อะไรมาอีก โอ้ มีสวิตช์เอ้ยเดี๋ยวนะเพิ่นซื้อบาวเหรอหรือซื้อเลส อันนี้เพิ่นซื้อบาวไม่แน่ใจอันนี้ มีสวิตช์แถมมาให้4ตัว แล้วก็ อันนี้เป็นแบบ compact เราว่าอันนี้ดี อันนี้เจ๋งคือ เราสามารถถอดได้ทั้ง keycap ใช่ป่ะฝั่งนี้ถอด keycap ฝั่งนี้ถอดสวิตช์ ไม่รู้ยี่ห้ออื่นเป็นเพราะกูไม่ค่อยใช้ ใช้แต่ Keychron กับอันนี้แล้วก็อันนี้ USB-C ทั่วไปซื้อเคเบิลเท่กว่าเคเบิลแบบจุดขดอ่ะ ใช่ หมดแล้ว มันเชื่อมกับ Mac ยังไงวะ ก่อนจะเชื่อมกับ Mac เปิดไงก่อนอ๋อนี่ไง นี่ปุ่มเปิดข้างหลังนะเห็นไหม โอ้ย ไฟแม่งเอาว่ะ ตอนดูในคลิปนึกว่าแบบตกลา เฮ้ยไฟมันดีว่ะ ไฟมันดีกว่า Keychron อีก คือความแน่นของไฟของอันเนี้ยไม่รู้ในกล้องเห็นป่ะมันดีกว่าเว้ย คือหรือหลอดไม่เกี่ยวเพราะว่า Keychron กูเพิ่งทำความสะอาดไป ไหนลองเปิดสุดดิของ Keychron สุดแล้วอันนี้คือสุดแล้ว เฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง นี่คืออะไรอ่ะเขาขึ้นมาพีปุบปิบเนี่ยกูอ่าน manual กัน เฮ้ยมันเอาเรื่องวะเอาเรื่องวะแต่มันไม่มี status แบตปะว่าแบบ ไม่มี status แบตว่าแบตเท่าไหร่มี USB อันนี้ให้ด้วยนะ ไหนลองเปลี่ยน ไฟ อ๋อ ถ้าสมมติว่าเราจะแบบใช้ลูกศรนะ เราต้องกดฟังก์ชันค้างเว้ย แล้วก็ค่อยใช้ลูกศรได้ ส่วนการพิมพ์ก็ทั่วไป เปลี่ยนภาษาเฮ้ยเฮียเฮียแอบเร็วนะ แอบเร็วนะ แอบเร็วเกินนิดนึงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันต่อเร็วมาก ต่างความรู้สึกต่างจาก Keychron มากมาก ความไวอะนะ แบบ อันนี้แบบไม่สายไร้สายด้วยนะ ก็คือถือว่าไวแล้วนะ เฮ้ย ต่างเด้อเนี่ย ต่างเด้อ เพราะว่าไหน เฮ้ย รู้สึกว่าไว รู้สึกว่าไวต่างแบบชัดเจนเลยเว้ย ใช่ใช่ใช่ แล้วเปลี่ยนสียังไง เปลี่ยนแสง อ๋อ นี่ไง แล้วก็กดนี่ก่อน เฮ้ยเหี้ย คือความอธิบายไม่ถูกอะแต่มันคือความแน่นของไฟอะมึงเห็นข้างๆข้างๆตรงนี้ปะข้างๆอะมันจะมีความแน่นของไฟมากกว่า Keychron Keychron มันจะแบบแพรมๆแบบดูรู้ๆหน่อย แต่อันนี้มันจะแบบมึงออกมาเต็มอะเต็มช่องนี้คือเต็มกราฟ แล้วไม่เหมาะกับการเอามาเปลี่ยน keycap มากเลยวะ <laughs> ของเพื่อนคือมีแบบภาษาไทยเลยฮะ ของกูคือไม่มี มันบอกกับการ ไอ อยากกลับไปเห็นของที่ห้องแล้ว เนี่ย เอ้ย มันเจ๋งว่ะ มันเจ๋งว่ะ สุดยอดว่ะ ดูดี มันดูดี มันดูดี คุ้มราคา1,000 กว่าบาท ถือว่ายอดเยี่ยมนะ เหมือนของเพื่อนมีประกันด้วยมั้ง ซื้อคนละร้านกัน อุ้ยมัดเมโล่ อันนี้มัดเมโล่ป่ะ อันนี้มัดเมโล่ป่ะพวกมึง ดูน่ารัก สีชมพูมันอะเด่นมากเลย สีชมพูสีเขียวอะเจ๋งว่ะ มีอันนี้ เอาชิบหาย กูพิมพ์ในคอมกู นี่ ก็ จริงๆ พวกมึงอะไปดูช่องอื่นที่มันรีวิวอะ <laughs> มันรีวิวดีกว่ากูอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้คือถือว่ากูซื้อมาใช้ อันนี้ของเพิร์นไม่ใช่ของกู แต่ว่ากูซื้อรุ่นเดียวกัน โอเคนะ มันมีสีค้างนิ่งๆมาเนี่ย หาสีค้างนิ่งๆก่อน อ๋อ นี่ไงเปลี่ยนสี อุ้ย สีชมพูน่ารัก นี่เป็นสี เฮ้ย สีแดงมันดูไม่ดุเท่ากับ เดี๋ยวกูรีวิวทีละสี สีเหลืองก็โอเคนะ มันดู แน่นดิ ดูแน่นดิ สีแดงมันดูไม่ดุเท่า Keychron เว้ย อันนี้ดูแบบเป็นสีสีไป สีน้ำเงินก็ดูดีนะ ขาวขาวน้ำเงินเข้านะ แต่สีชมพูน่ารักสุดกูชอบ <laughs> เพื่อนๆน่าจะต้องชอบสีชมพูแน่ๆเลย แล้วก็เนี่ยมันมีสีฟ้าโทนเนี้ย อันนี้ดูดีจัด เจ๋งจัดเลย โอเค ขอกูไปเล่นก่อน นะจ๊ะ ไป ได้แล้ว บ่าย 3แล้วด้วยซ้ำ ขอนอนพักหน่อยนะวันศุกร์ไหนๆมันก็วันศุกร์แล้วนะ เมื่อกี้กังวลนิดนึงก็คือ ไม่รู้ว่าพัดลมมันจะโอเคหรือเปล่า พัดลมรถอะนะ ก็เลยลงไปสตาร์ทดูแต่ว่าก็โอเคเรียบร้อยเพราะว่า เดี๋ยวเย็นนี้มันต้องขับไป ซักผ้าแล้วก็กลับกรุงเทพด้วยไงก็กังวลนิดนึงแต่ว่าตอนนี้โอเคแล้วก็เลย นอนเล่นนิดนึงได้ไหม นะ นอนเล่นหน่อยทำงานเมื่อยแล้วปวดตูด เจอกันตอนเย็นนะเดี๋ยวพาไปหาเพื่อน โอเค
<laughs>
เป็นไรอ่ะ
เจอเพลินทีไรต้องซักผ้าทุกทีเลย
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีเพลินอายุ 27 ปี 1 วัน
ทำไมถึง1 วันอ่ะ
ก็เมื่อวานเป็นวันเกิดเพลินปาล์มลง Happy Birthday ไปแล้วแต่ในคลิปนั้นเพลินดูหงอยๆซึ่งเพลินยังไม่ได้ไปดูคลิปอันนั้นเลย ทั้งที่เพลินอยู่ในคลิปอันนั้นปาล์มใส่เสื้อเพลินด้วย
ไหน เราใส่เสื้อไซส์เดียวกันเหรอ
เราใส่เสื้อไซส์เดียวกันมาตั้งนานแล้ว
เท่ากับตัวเราเท่ากัน
เพลินหนัก 48 กิโล
ความหนัก113 กิโล
130 กิโล
13
130 วันนั้นชั่งใหม่แล้ว
ไม่ใช่130มั่ว อะไรเอาไปถือดิพาไปรีวิวการ ซักผ้านะครับ เอาไป
<laughs> ตลกมากเลย อยู่ดีๆก็อยากออกทีวี
นี่คือการอ้าวผิดด้าน นี่คือถังของเพลิน และนี่คือตะกร้าเพลิน เยอะมาก และนี่ดู ตะกร้าเปล่าถังเปล่า
แต่ว่าเราใส่ผ้า2 อาทิตย์เท่ากัน
ใช่2 อาทิตย์เท่ากัน คิดดู
คิดดูว่าปาล์มจะไม่ใส่เสื้อ เพราะว่าอันเนี้ยก็คือเสื้อเพลิน
เน้นใส่เสื้อเพลินอ่ะ
เนี่ยก็คือแมสเพลิน
ไปเจอกันที่กรุงเทพเลยง่วงแล้ววันนี้กินอะไรครับ
กินข้าวแกงกะหรี่
ไม่ได้ยิน
ข้าวแกงกะหรี่
ไม่ได้ยิน
เปิดเสียงดังๆเอานะ พวกแกเก่งเก่งจริงเหรอ
กินกิน กิน อืม อันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมไม่เคยกินเนอะเป็นไงบ้าง อร่อยปะ นี่ตัวทีเด็ดคืออันนี้นะครับ อันนี้ทีเด็ด อ่ะ อย่าใส่เยอะ อ๋อใส่เข้าไปในจาน
อืม
ใช่ป่ะมันไม่ได้เค็มมากอ่ะ
มันเป็นการเพิ่มความหวาน
ใช่
หวานกรอบ
อ่ะกินข้าว นี่แน่
ยังไง
แกะกล่อง เราไม่ได้อยู่หลายวันของเยอะ จะเริ่มจากของที่ เพลินรู้ว่ามันคืออะไร ก็คืออันนี้ป่ะ
ใช่
กาแฟเพลินเอ้ย อันนี้ไอ้ที่เขาแปะสกอตเทปคือยามเขาแปะให้นะ
จริง
รู้ใช่ป่ะ
รู้ จริงๆร้านมันอะอยู่แถวนี้แหละปาล์ม
ร้านอะไร
ร้านกาแฟอะ แต่ปาล์มไม่ให้ไปคาเฟ่อะก็เลยสั่ง
ไม่ใช่มัน ถ้าจะไปคือเราไปอ่ะแล้วเราไปซื้อเมล็ดอ่ะปังก็ไม่ได้ว่าอะไรไงแต่เราไม่ได้อยากแบบ อันนี้คือเพลินทำกาแฟกินเองใช่ป่ะก็เลย สั่งเมล็ดกาแฟมา
อุ้ย อะไรอ่ะเต็มเลยอ่ะ
มันมีตั๋ว อ๋อไม่ใช่อันนี้น่าจะบอก
อ๋อ
นี่กาแฟ
อ๋อ
อ๋ออันนี้มันของอันนั้นอันนั้นก็ของอันนี้
ปะปนกันหมดแหละงงหมดแล้ว
นี่ อันนี้ของอันนี้
อ่า
แล้วก็อันเนี้ย ใส่ไว้ให้
มันหลุดใช่ไหม
มันติดกาว
อ่า โอเคค่ะ
ของเพลินแกะเรียบร้อยใส่ได้ หลอดไฟ ชัวร์
ใส่ได้ไหมนะ
ไม่รู้ว่าแบบมันถูกไซส์ป่ะแต่อันนี้ก็2 ฟุต2 ฟุตตาม อันข้างบนมันดูสั้นเนาะ ซึ่งตอนเขาสั่งอ่ะเขาก็คุยกับเพลินอยู่ว่าแบบเฮ้ยมันสรุปมันแค่2 ฟุตป่าวะ
หรือว่ากล่องมันยาว
กล่อง
แล้ววางโดนมือ
อ๋อเท่ากับในห้องน้ำป่ะ
เออใช่ใช่
อันนี้มันยาวกว่าป่ะหรือว่าเท่ากัน
เพิ่นว่าเท่ากันน่ะ
แต่ว่าไอ้รุ่นเนี้ยจำได้ว่า starter ต้องเปลี่ยนอันนั้นด้วยเพราะว่าอันนี้เป็น LED
อืม
เดี๋ยวค่อยทำ
ใช้รางเดียวกันได้หรือเปล่า
ทางเดียวกันได้ เดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้เหนื่อย
มืดด้วยแหละทำพรุ่งนี้จะได้สว่างสว่าง
อันนี้ของเลนส์กล้องที่ มีแบบเลนส์เรามันจะมัวมัวเลนส์ไอ้กล้องปาล์ม
ที่เขาไปส่งผิดตึก
ที่เขาไปส่งผิดตึกอะ
เพิ่นก็เลยเออ suggest ว่าเออเราก็ซื้อตึกนั้นไปเลยไหมเราก็ทุบทิ้งเขาจะได้ไม่ต้องแบบส่ง
จริงๆอะวิธีนั้นอะดี เราติดอย่างเดียวเลยอะ
ติดแหละ
เห็นหน้ามันเนี่ย ไม่มีตังค์ไงถ่ายตีนเขาทำไมล่ะเขา
ก็ซูมไงไหน
ซูมตีนเขาอะ
ซูมว่าแกะของอะไรแล้วก็โฟกัสตรงนี้ อ่าก็
คือร้านไม่ได้ผิดร้านของดี
อ่า
แต่ร้านอาจจะส่งที่อยู่ผิด
อ่า
เพราะว่าเข้าใจได้ทุกคนแม่งเป็น ปอปิ่นเกล้าอะนะเฮ้ยถุงเขาก็ขนาด
อ๋อมันเป็นยี่ห้อนี้เหรอเป็นบริษัทแบบ official เหรอ
ไม่รู้ว่า official ป่ะแต่ว่าก็ร้าน
เออ จากต่างประเทศปะ
เดี๋ยวแปะเอง
แปะ
แล้วก็อันนี้
แปะไว้ตรง
ให้ไหลให้ไหล
แปะไว้ตรงนี่
ไม่แปะร้านไม่แปะร้านไม่แปะ ไม่โฆษณาเขาไม่จ่าย
อ๋อ อันนี้อะไรเหรอ
ให้ไหลไงให้ไหลไงอันเนี้ย
ให้ไหลเหรอ
ให้ไหลของการแกะกล่องครั้งนี้คืออันนี้เลยให้ไหลเลย มันอาจจะดูเหมือน Inception นะเพราะว่าเขาแกะไปแล้ว
เฮ้อ
<laughs> ที่ห้องเปิด
แล้วก็ถ่ายตอนแกะด้วยเหรอ
ถ่ายและเป็นไงนี่คือ RK61
<laughs> ที่เพร์ลสั่งทีหลังปาล์มด้วย
เฮ้ยแต่ของปาล์มหนักกว่าเยอะเลย
อ้าว
สงสัยว่าปาล์ม
แม่ปาล์มจะ บอกว่าไงคีย์ปาล์มจะเยอะกว่าเพร์ลงี้
นี่ไง
แล้วก็มี61ตุ่มเท่ากันอ่ะ
ไม่ใช่ ให้ดูว่ามันมี keycap เพิ่มไง
โอ๊ยทำไมของปาล์มเป็นเงี้ย ทำไมของผมไม่เป็นเงี้ย โอ้ทำไมของปาล์มเป็นเงี้ย
เดี๋ยว keycap
มันสั่งแบบนี้ได้ไงอะร้านที่เพร์ลสั่งไม่มีแบบนี้อ่ะ
แล้วก็มันเจ๋งตรงที่แบบข้างบนมันไม่เห็นใช่ป่ะแต่ตรงนี้เนี่ยข้างๆมันจะเห็น
โอ้น่ารักอ่ะ
แล้วแบบพอวางบนโต๊ะอ่ะพอวางบนโต๊ะก็จะแบบ เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เหมือนของเพร์ลเหรอ
ไม่เหมือน เนี่ยฟังเสียง
เอ้า ไม่เหมือนจริงด้วย
เนี่ย
ก็เบาสวิชเหมือนกันนะ
ไม่บาวของปาล์มมาคนละบาวกับเพลินนะ
ยังไงอ่ะ
นี่เดี๋ยวแกะให้ดู
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องแกะหรอกในนี้อุ้ยของปาล์มไม่แถมสวิตช์แต่ของเพลินแถมสวิตช์นะ เราคนละร้านกันแล้วก็
ของเพร์ลมีตัวอะไรอย่างนี้ไหม
ของเพลินมีไอ้แบบนี้ที่ถอนได้สองฝั่งแต่ของปาล์ม ถอนได้ฝั่งเดียวเอ้ยของปาล์มไม่
เอา
hot swap หรอไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวลองแกะก่อนคือถ้าให้แบบนี้เท่ากับของปาล์มไม่ hot swap หรอวะ
อ้าวแน่น
เฮ้ยมันไม่ hot swap หรอ
อ้าวแน่น
สงสัยตั้งแต่อันนี้แล้วอันนี้แม่งให้แบบถอนได้อย่างเดียว
เออน่าจะเอากล่องเพลินมาด้วยเนอะได้เอามาแบบว่า
เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบกัน
ไม่เป็นไรช่างมัน ก็นั่นแหละ เฮ้ยแล้วตุ่มหายไปไหนอ่ะถอนคนเดียวอยู่นี่
โวยวายโวยวายเก่งชะมัดยากแต่เสียงดีนะ
ไม่อยู่ เสียงดีกว่า คือปาล์มไม่รู้ถอนได้หรือเปล่าเพราะปาล์มไม่มีที่ถอนไง ปาล์มนึกว่าที่ถอนจะเหมือนของเพิร์น มันจะต้องหนีบข้างในให้แก๊กหนึ่งอ่ะแล้วมันจะถอนได้ มันไม่ได้แบบถอนได้ง่ายๆนะ
อืม
แต่เสียงดีกว่าเพลินแน่ๆอันเนี้ยรู้
อืม เสียงมันแน่น
เสียงของเพลินมันจะแบบแหลมกว่านี้
ๆใช่ เอ้ยชอบเสียงอันนี้มากกว่า
สีอะสีอันนี้ก็ดีกว่าป่ะอันนี้มันดูวินเทจเนาะตรงเนี้ย
โอ้ โอ้ยอยากจับแล้วขอจับได้ไหมจ๊ะ
แต่ว่าพลาสติกก็ไม่ใช่แบบที่เพลินชอบอยู่ดี
ไม่หนึบหนึบ
ของเพลินหนึบกว่าใช่ ไป บ๊ายบาย
จุ๊บ
เจอกันพรุ่งนี้